อืม
ลูกได้สี่หมื่น
อืม
แม่ได้จักหมื่นกว่าค่ะ
แม่ก็ได้หกเพราะว่าแม่ได้เลขสามตัว
ว้า
อืม
ถือตัวโต๊ดว่าถือตัวตรง
เลขแม่นี่
อืม
โอ้แม่แม่ได้หกหมื่น
เอาถือเบิดเฮียนงวดละแสนก็ถือ
อืม
โอ้
ค่ะ
เพราะว่าหันซื้อก็ซื้อน้ำกันได้อย่างนั้นนะ
อืม
มึงหันมึงหันลูกสาวซื้อแปดศูนย์เลย
ขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ช่องโอปอพารวยนะครับครับวันนี้เรามีแขกรับเชิญนะฮะคือแม่ทองนะครับผมแม่ทองคือเอ่อแม่อุปถากอยู่ที่วัดนะครับผมวันนี้มาหาขายที่นะฮะครับผมวันนี้ทางช่องก็ฟุกเลยนะครับผมมาสัมภาษณ์แม่นะครับมาถึงบ้านเลยนะครับผมครับใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะครับทางช่องเสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผมครับแนวทางของแม่ทองจะเป็นตัวไหนเดี๋ยวเราเข้ามารับชมรับฟังกันครับแต่ที่รู้ๆว่าถูกกันทั้งบ้านนะครับ เอฟ ซี ครับผมเดี๋ยวเรามารับชมรับฟังกันครับผม
สวัสดีคุณยายค่ะ
สวัสดีค่ะ
<laughs> สวัสดีค่ะอัน
วันนี้ยายมาถึงบ้านเลยนะครับผม
ยายยังก่อค่ะนี่
ยายทอง
เอาเลขมาแต่ไสแม่
โอ้ยลูก
สูตรบ่เรื่องใดคือแม่นแท้
ลูกเรามันหากรหัวกรเราก็ได้เราเป็นคนมักเลย
หึ
อืมเป็นคนมักเลข
อืมต้องคำนวณบ่
เองออกมาปุ๊บเป๊ะปุ๊บเป๊ะ
อ่าเก่งออกมาปัวแปะปัวแปะ
อาอายุเราก็ได้แปดสิบสองแปดสิบแปดสิบสี่แล้วเนาะเรา
ค่ะ ค่ะ
แปดสิบสี่เรายังแข็งแรงเรามาวัดได้ทุกมื้อ
อื ม
แกบอกเลขแม่นป่ะครับ
อืมเมื่อนี้พ่อคุณยายโดยบังเอิญยายวัดถามขายที่
ครับ
ขายไรเท่าใดก็ค่ะยาย
แม่ละแสนแปด
ไรละแสน้แปดค่ะ
โอ ไรละแสนแปดนะครับเนาะ
อ่าบาทนี้ผู้ใดอยาก
อยู่เขต
หน้า
ได้ที่หนองหานที่หน้าบ่แม่
หนองหาน
ที่หน้าทำกินเขางามงาม
ที่หน้าทำกิน
โฉนดพร้อม
เขาเฮี้ยนเขาเฮี้ยนน้ำเนี่ย
อ
โอื
หน้าเฮี้ยนเขาเฮี้ยน้น้ำ
ม
ค่ะ
อันว่าจำเป็นเขาก็ว่าจะขายหรอก
ที่งามเด้ติด
โอ้
จ้ะ
ทางทางดำในหมู่บ้านเนาะ
ครับ
บอว่าให้ออกนอกไปทั้งวันค่ำ
โอ้เป็นติดทางดำไป
อืม
ระหว่างบ้านคำกับบ้านหนองตะไก้
เลย
อื
อื
อยู่รอนี่แหละ
ม
ม คือแม่นี่มีหมู่แม่นเลขเนาะบอกแม่ด้วยงวดนี้เพิ่นบอกแม่ไปค่ะ
วันนี้เพิ่นว่าหันได้แม่ก็ได้แต่ของแม่
โอ้
เพราะว่าของแม่แม่เก่งไว้อยู่มันไกลๆเคียงมันหันได้เก้าศูนย์กับสองเก้ารักเก้า
<laughs>
เอาแม่แม่เก่งเอาบ่ครับแม่
มาแต่ไสเลขแม่
บอกแบบที่ว่าเบิ่งตามมันร้อยเก้าเดือนเก่าวันที่เก่า
อืม โอ้ เป็นห้อยเก่าอันเป็นเลขปีบ่แม่
อืมเป็นห้อยเก่าที่เป็นเลขอันออกวันที่เท่านั้นที่นี่มันเคยออกตัวนั้นตัวนี้จังซี่นะ
โอ
อ้ ืม
งวดนี้มันสิมีสามหากับอัน สามห้ากับแปดสาม
สามห้ากับแปดสาม
อืมงวด
เอ๊ะงวดที่แล้วหนูเสือกหาสามสามหานี่ล่ะ
บัดนี้
ดอกหลาย
บัดนี้อีกอันลอกหนึ่งอีกมันสิมี ศูนย์สาม
อืม
ศูนย์สามกับศูนย์เจ็ดบัดนี้
ศูนย์สามกับ
ศูนย์สามกับศูนย์
จักสิแม่น
ศูนย์เจ็ด
เจ็ด
จักสิแม่นบ่แม่น
อ่า
มันมีสองล็อก
จ้ามีสองหรอกแต่ว่าศูนย์เจ็ดน่ะตรงทะเบียนรถหนูดิบ่ออกมาสามสี่งวดล่ะ
อื ม ครับ
เก้าศูนย์เจ็ดแปดเนาะ
อ่า
พอเทกระท่วงอยู่ว่าสิออกออกรอบแรกออกสามตัวรอบสองมาออกศูนย์แปด แรกๆเลยมันออกเจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ดน่ะ
แต่ว่าแม่
งวดนี้สิมาอีกว่าจัก
แม่มักแม่มักสามห้า
มักสามห้า
จ้ะมัก
อืมเด็กมีหารบ่แม่
สามห้า สามห้าศูนย์สาม
สามห้าศูนย์สามเดี๋ยวลูกจด หากระดาษจดก่อน
มักมักมักไว้
อื
สามห้าศูนย์สามนะครับผมอืมเลขมัก
ม
สามห้าศูนย์สาม
ของคุณแม่เนาะ แม่แม่ทองเนาะ
แม่ทอง
ครับผม อืมขออนุญาตไถเห็นหน้าเห็นตานะครับแม่ <laughs> วันนี้แม่มาถึงบ้านเลยนะครับผมมา
ค่ะ
เอ่อมาขายที่นะครับผม
เฮ็ดจังไดสิฮู้อั่นได้เลขอันเสี่ยวของอีแม่เฮาเหรอ
อ๋อ
อีลาก็ไปนิโรธวัดเทพนิมิตกันไปหาแม่หาแม่ยายท่องโลดหายายท่องยายหลอง
เด้ เพิ่นสิปล่อยง่ายบ่แม่
ฮะ
เพิ่นสิปล่อยง่ายบ่
โอ้ยว่าเพิ่นเรียกเพิ่นก็เว้าซุมื้อละ
เพื่อนถูกประจำบอกครับแม่
ถูกเพิ่นก็ เฉียดบ่ถือก็เฉียด อยู่ใกล้ๆกันนั่นล่ะจักเป็นจังได
เป็นสูตรคำนวณบอกครับหรือว่าสูตรเลขฝันแม่
จ้า สูตรเขาเจ้าฝันก็มีเพิ่นฝันก็มีเพิ่นเอามาตั้งแต่ นำลูกสาวเพิ่นกรุงเทพนี่ก็มี
โอ
อื้ ม
ครับ
ไปหามาแต่ไกล
ลูกสาวทางกรุงเทพ เพิ่นก็มาซื้อเลข
เพิ่นหันเพิ่นซื้อห้าศูนย์แม่เพิ่นบ่ซื้อศูนย์ห้าแม่บ่กลับเลยห้าสิบตัวเบิ่งดูพระเจ้าใจคักส่ำใดห้าสิบตัว
อ่า อ่า
โอ้
แม่อิหยังก่อน
ซื้อห้า
แม่ทอง
แม่ทอง
ครับ
ป้าดงวดนี้เพิ่นโทรมาบอกไปค่ะ
งวดนี้เพิ่นก็ว่าเพิ่นโทรมาแล้วแต่ว่าบ่แม่นั่นบ่ทันนั่นบ่ทันมีเงินว่าซั่นก็เลยบ่เว้าสู่หมู่ฟัง
ติ ตัวใด
คันโตไปคันโตไปเพิ่นอาจสิเว้าให้ฟัง
ติ
ไปโลดมื้ออื่นนี่ ไปไปอย่าลืม
อื ม
อย่าให้เกินแปดโมง
อืมอันนี้เป็นหมู่ของคุณแม่เสี่ยวกัน
เออ อืม บ่มันเสี่ยวเป็นเป็นเอี้ย
เสี่ยวซื้อเลข
เป็นเย่
เป็นเอื้อยโอ
อืมเป็นเอี้ย้ ฐานะเป็นเอี้ยเพราะว่าเราเกิดก่อนยายของเราได้เจ็ดสิบเราก็ได้
อืม
แปดสิบสองแล้วอืมอืมต่อ
เลขของคุณแม่มื้อนี้มีแต่ของคุณแม่นี่ล่ะมี
สาม
เอา
มี
สองล็อก
เอาของคุณแม่นี่ไป
สามห้า
ล่องก่อนเนี่ย
เท่าใดสามห้า
สามห้าแปดสาม
เขียนด้วยสามห้าเออ
ห้าสามสามห้ากลับพร้อมเนาะ
สาม แปดสาม
แปดสาม สามแปดเดี๋ยว เอฟ ซี บ่กลับ
บัดนี้ศูนย์สามกับ
ศูนย์
ศูนย์เจ็ด
ศูนย์สามบ่
จ้าศูนย์สามกับศูนย์เจ็ด
ศูนย์สามสามศูนย์กลับให้พร้อม
ศูนย์เจ็ดเจ็ดศูนย์
เจ็ดศูนย์
ส่วนนั้นอะไรเงี้ย
ศูนย์เจ็ดอืมมันคือทะเบียนรถเฮาแท้ล่ะ
เห็นอยู่
อันพ่อที่เราก็ท่วงทะเบียนรถอีกแล้วงามคือเก่าสิมาอีกเด้อว่าซั่น
อืม
แล้วบอกบ่หันก็บอกหันว่าเอาศูนย์เจ็ดศูนย์แปดน้องบ่มัก
เด้นั่นแหละ
มันสิบ่มาอีกบ่เราเราวงกลเก้าศูนย์เจ็ดได้งวดนี้
เด็ก
เออ
อืม
มีห้าสามแปดสามศูนย์สามกลับพร้อมเนาะ
ครับ
เจ็ดศูนย์ให้กลับพร้อมมื้อนี้กลับให้พร้อมนะคะแต่ว่าผู้ที่อยู่วัดเนี่ยเป็นน้องบ่ค่ะ
เป็นพี่
เป็นเป็นแม่เป็นเอี้ย
เป็นพี่เป็นเอี้ย
อืม
เอี้ย
อืมผู้นี้สุดยอดเลย
เอี้ย สุดยอดเป็นขั้นเก่งเลย
เด็กเอาหลายตัวบ่แม่
บ่บ่บ่
แล้วให้จักคู่ให้แม่
หลายตัว แล้วหาตัวหกตัวเท่านั้นแล้ว
ห้าหกคู่อื
หาหกตัวก็กลับกันเป็นสิบนี้
ม อืม
อืม
บนหรือล่างแม่ของเรา
บางเทีก็เข่าบนเข่าล่าง
โอ้แต่เลขห้าหกคู่นี่ล่ะ
อืมเราได้ประจำเนาะแต่ว่าเราผ่านสองงวดอะ
อืมบาทนี่ อืม
เราผ่านสองงวดงวดนี้อาจจะเข้าแล้วเพราะว่าว่าซั่น
เขาเป็นประจำเดี๋ยวสิไปวัดแต่เช้าได้ค่ะเพิ่นต้องไปให้ท่านคุณแม่เนาะ
บ่ไปไปไปแต่เช้าก็อันก็ค่าเพิ่นนั่นอยู่
อืมจ้ะ
ต้องว่า
จักโมง
ดูนาฬิกาแปดโมงตรงสิไปเลยเออเพราะว่า
แปดโมงตรงอื ม
เพราะว่าเพิ่นสันเขาพอดีแปดโมง
ค่ะ
สันเขาแล้ว
อืม
ให้แม่ท่องเราเบาให้เนาะ
พอดี แม่ แม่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 ทองนี่สิล้างถ้วยล้างหยังอยู่แปดโมงครึ่งเพิ่น
ครับ
จ้า
กลับบ้าน
จ้า
แม่ทองแม่หลองแม่ต่อแม่แต๋วนี่ล่ะอยากอยากเห็นอยู่ได้ยินตั้งแต่อาจารย์ว่า
<laughs> เพิ่นบอกอยู่อาจารย์มาให้ท่านแม่ออกเด้อเด็กเขาคิวคือหยังนี่ว่าซั่น
มาอืม
ครับ
ไปบ่ทัน
อืม
ลูกได้สี่หมื่น
อืม
แม่ได้จักหมื่นกว่าค่ะ
แม่ก็ได้หกเพราะว่าแม่ได้เลขสามตัว
ว้า
อืม เป็นแนวทางของแม่ทองนะครับ เอฟ ซี ครับผมครับวันนี้แม่มาหาขายที่นะฮะ เอฟ ซี ครับผมมาเจอโดยบังเอิญนะครับทางช่องก็ได้ยินข่าวมานานแล้วนะครับว่าแม่ทองเนี่ยคือมีโชคมีลาภตลอดนะครับ เอฟ ซี ครับผมครับเอาแนวทางของแม่ก็มี ห้าสาม แปดสาม ศูนย์สาม นะครับแล้วก็ ศูนย์เจ็ด เจ็ดศูนย์เนี่ยนะครับทางช่องก็กลับให้ด้วยนะครับ เอฟ ซี ครับผมเอาก็ลองพิจารณาดูนะครับสำหรับแนวทางแม่ทองเดี๋ยวเราจะไปตามเลขพี่สาวของแม่ทองนะครับที่ว่าลูกสาวส่งมาให้จากกรุงเทพนะครับผมถูกเป็นประจำนะครับครับนี่นะครับตัวเลขนะฮะก็มี ห้าสาม แปดสาม ศูนย์สาม นะครับแล้วก็ เจ็ดศูนย์ ศูนย์เจ็ด นะครับผมกลับด้วยนะฮะครับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับผมก็ต้องขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกท่านที่ได้เข้ามารับชมรับฟังจนจบคลิปนะครับผมเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ